ห่อไปให้เพิ่นก่อนเนาะ เขาจะกินข้าวทุ่มหนึ่ง
พูดได้ก่อน
แล้วพี่ไปเอาถุงมา
เอาอะไรลงมา สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์สุกร์แล้วครับนี่พร้อม
แกรถคันดำอยู่กับคนงามบ่
สุกร์แล้วครับสุกร์แล้วครับพร้อมจะวันนี้วันศุกร์สวัสดีวันศุกร์ครับ วันนี้เราทำ เขาเรียกไอ้สูตรไอ้เสียงกวิก
ไล่ตำราครับไล่ตำราไล่ตำรา
ไล่ตำราเนื้อเป็ดตุ๋นครับตุ๋นยาจีนไม่ใช่ตุ๋นเครื่องเทศเยอะๆนะครับ ดูครับดูไลฟ์สดเลยครับนี่ชิมกันนะครับแล้วโอ้โหโอ้โห กำลังโชยหอมมากเลยครับผม มันเข้าบรรยากาศแบบนี้มากเลยครับนี่ เย็นๆกับร้อนๆเจอกันครับวันนี้สุกแล้ว นี่ครับสุกแล้ว โอ้โห หอมเนอะวะ
อ๋อคนทางถูกล่ะ
นะ
เอา บอกไว้ที่เราเปิด
มา มาอันนี้เดี๋ยวหน่อย ครับวันนี้บรรยากาศสดๆครับ ดูพ่อครัวหัวป่าครับสั่งตรงมาจากเงี้ยแล้วบอกปองเบียร์โอ้ยตายกู
นี่แหละคนทำอ่ะ ไม่มีใครทำหรอกมีคนนี้แหละทำ
ผม เนี่ยผม บรรยากาศครับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับวันนี้เราเลิกงาน วันนี้สุกแล้วครับ สุกพร้อมเสิร์ฟ
พอแล้วไม่ต้องปิดฝาหม้อแล้ว
เขาเรียกว่าสูตร อูเป็ด
ปล่อยให้น้ำมัน
หม้อไฟครับผม
ออกนะ
อันนี้ไม่เสียใจนะจักบอกเลยนะจักหน่อยไม่เสียใจเนาะ มัน อันนี้ร้อนๆครับ
อันนี้ผักใส่นะครับนี่ผักใส่
มีผักอะไรผักกะเพราด้วยใบกะเพราใส่นะครับนี่
อู้ลืมเนาะ ลืมต้นหอมไหม
นะ เนี่ยก็แปลว่าเหรอ
บ่แล้ว
บรรยากาศ
บ่มีเกาซ้ำนี่แหละมีต้นหอมใส่นะซอยนี่ใส่
สุกแล้วนี่
เอา
หน่อย
สูตรเป็นเนื้อเป็ด
ผมก็ลืมใบนั้นใส่
ตุ๋น
ดึง
ใส่พวกเครื่องเทศตะคุงตะไคร้ใส่ใบมะกรูดทุก
เวลาเขาจะเอาไปใส่
อ๋อเอาไว้อย่างงี้ก่อนเวลาเอาไปค่อยใส่
อย่าง แล้วก็ใส่หม้อนะครับดูหม้อครับบิ๊กๆของเราครับ ใส่หม้อนึ่งเลยครับมันห้องใส่หม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ <laughs> บรรยากา
ลืม
ศ กำลังร้อนโอ้หอมมากครับ
ใส่ต้นหอมไปดำ
ยอมรับหอม หอมครับ
คืออยู่
โอ้ซื้อต้นหอมแล้ววันหนึ่งวัน เอาลาด
ใส่ใบกะเพราหน่อยก็โอ้โห
เที่ยวไปเลย
พร้อมเสิร์ฟ วันนี้บรรยากาศบ้านๆไม่เสียใจครับไม่เสียใจแค่ปองนะ
ใส่มืดเลยเหรอ
งานเข้าอะไรพวกนี้ ทำงานไหนแม่ป่วยอีกแล้วบ่บ้านี่โอ้
แค่ปองก็ไหนปองนี่แต่ของกินมดยังนี่นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
มดแล้วไงมันเหลืออยู่คืนนึงนี่นะเอา
ไม่ละ บ่เอาไปแล้วไหมก่อน
กินให้มันมด
กินไงมันเหือยไป
เอาวางไว้เนี่ย เอ็งวะซ่องกับตายบิน
ปล่อยไปปล่อยให้น้ำมันระเหย
เฮ้ยแล้วมาไกลโคตรเดี๋ยวก็น้ำหอนๆหดโทรศัพท์ซะเนาะ
เอ้า เป็นก้นอยู่
ปล่อยให้น้ำมันระเหย
เสียเส้นก็ละมั่งก็ละกู
โอ้โหหอมมากหอมมากครับใครมาบรรยากาศตอนนี้นี่
ไม่ต้องปิดหรอกผมว่า
หอมโชย เอาซะอีก
ปล่อยไว้ให้น้ำมันระเหยออก
กระดูกกรอบๆหน่อยครับ
จักหน่อย
เป็น
ว่าอย่างไรมันระเหยกับปิดไว้มันกับเหยขึ้นนี่เองเนาะเขาจะมาปิดแต่
สูตร เขาเรียกว่าสูตรอะไรกันเสียนาดสูตรยังก็
สูตรกันเอง
ว่าสูตรเอง
สูตรไหลตำรา
มาว่าวันกินย้อยเป็ด บรรยากาศยามเย็นวันนี้ศุกร์พร้อมเสิร์ฟครับวันนี้วันศุกร์แล้ว
มีการถามผมนะสูตรไหนที่ผมบอกสูตรไรน้ำลายเลยแล้ว
แล้ว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเสาร์ว่ะ
เดี๋ยวบอกผิดเลย
วันเสาร์ วันเสาร์ด้วยวันนี้วันศุกร์ศุกร์พร้อมเสิร์ฟ
มื้ออื่นวันเสาร์แต่วันนี้วันศุกร์
นี่ครับบรรยากาศหอมมากครับ
มันเปื่อยยังคนงามลองชิมมึงจะกิน
เอ๊ะบ่
เปื่อยแล้วโดนไฟ
โอ้น้ำบักหลายเนาะ
เพื่อน้ำ
บ่เปื่อยจังได้หอม อยู่สี่แยกยังได้กลิ่นครับวันนี้หอมมาก อันนี้ร้อน อันนี้เย็นมันเข้าครับธาตุไฟกับธาตุหิมะครับอาจจะ กินท่านมาเนาะกินท่านท้องกับตายอยู่มาเนาะ
เป็นแต่ของนะว่า
หันมาเบิดซีปองเลยไป
ผมว่าเสียน้ำใจเบิดปี้นี่เบิดปี้ว่าเสียน้ำใจนี่
กาละกูกาละมั่งเดี๋ยวจัดไปครับวันศุกร์
จัดไปอย่าให้เสียผมว่าเสียน้ำใจนี่แหละเบิดปี้
อย่าให้เสีย นี่ครับ ว่าเสียใจครับวันนี้
เบิดปี้เบิดสา
บรรยากาศยามเย็นวันศุกร์
ไปบ่
ศุกร์พร้อมเสิร์ฟมานี่ก็ว่า
ไปแล้วบ่ จักโมงเหรอ
โอ้หอม
เราไปให้เรา37เหรอ ไม่ไวเถอะวะ
โอเคครับโอเคครับ
พักใส่เลย
ฟ้าวเดี๋ยวฟ้าวพักอะไรก่อน
ว่าก็ผักใส่ผักใส่ครับพ่อครัวครับ เอ้า ผักใส่หรือว่าผักไอ้กะเพราเนี่ยมันผักกะเพราไม่เหรอ
เอาผักใส่ตัวนั่น
ผักใส่หม้อ
โอ้ยนอนเป็น
ผักใส่หม้อหรือผักใส่คล้ายๆเคียงครับกัน
ตัวนั้นผักใส่ขี้นกเขาเออเหรอ
โอ้โห มันนี่สุดยอดครับพ่อครัวหัวป่าครับบรรยากาศแบบบ้านๆใส่ละแม่เฮ้ยมาพี่ก่อนเฮ้ย
ผักมะละ เอา วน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 ในบ้านมาซองอยู่
แม่เรียกแม่ด้วย
แม่บ้านไม่ได้ไปใส่ละ
ในบ้านมาซองเอาไว้
ตักใส่สวยให้เยอะ
รายการนักนะ
โอ้หอมเว้ย
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งลูก
กะละมัง
เดี๋ยวได้
แก่แล้วมั้ง
เนี่ย
ว่า
รถมอไซค์ไปไหนก็ได้ขี่จักรยานเดียวไป
จักรยานปลอดภัยดีกว่า
บรรยากาศ ครับยามเย็น
คือแอกคือคาโทรศัพท์คือมันเฮียลง
ไอ้
แน่
เครื่อง
ทายทุกอีพอ
<laughs>
ทายคือนี้
มีทุกยี่ห้อครับ
พร้อมเสิร์ฟ
หอมบ่หอมบ่
บ่หอมเลยเจ้า
หอม เครื่องกะหรี่เดี๋ยวหอมนี่กาละมั่งมันไม่นั่นเด้เนี่ย โอ้โหนี่ สุดยอดครับ
เอาอีกพัก
หากินยากเขาเรียกว่าโยยเป็ด
ผมลืมไอ้นี่ไหม
เนี่ย
อะไร
ตัวอย่างหอม
ต้นหอม ไม่ทันแล้วไม่
มาสำนีว่าเนี่ยโอเคแล้ว
ใส่แล้วสามีก็แทบแล้ว
ผมมีต้นหอมเพราะว่า
โอ้นัวพอดีว่ะแซ่บว่ะ
แซ่บปะ
โอเคโอเค